นี่ครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเก็บใบมะกรูดให้ใช้ได้แบบว่าข้ามปีเลยนะครับผมบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เหมาะกับยุคนี้นะว่าบางที่บ้านเราถ้าในกรณีที่แบบไปซื้อเครื่องต้มยำ มาแล้วใช้ไม่หมดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นะครับผมแล้วเอาออกมาใช้ก็จะรสชาติกลิ่น เหมือนแบบเหมือนใหม่เลยเหมือนใบมะกรูดแบบสดๆเลยอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผมเราก็เอาใบมะกรูดเนี่ยครับใส่ไปในกระป๋องใครมีกระป๋องมีถุงซิปล็อกอะไรเงี้ยครับสามารถใช้ได้หมดเลยแล้วเราก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะครับเวลาจะใช้เราก็เอาแบบมาหย่อนลงหม้อต้มยำหรือว่าอะไรเงี้ยครับได้หมดเลยนะฮะนี่เราก็ ใส่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตะไคร้ก็หั่น แบบว่าพร้อมใช้งานนะครับหั่นไว้เลย หั่นเป็นท่อนๆหรือว่าหั่นเป็นแบบฝอยๆ หั่นเป็นชิ้นๆแบบ พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็เอาใส่กระป๋องใส่ถุงซิปล็อกไว้นะฮะข่าก็เหมือนกันนะครับข่าสด ก็หั่นเป็นชิ้นๆเวลาเอาออกมาใช้มันจะได้ง่ายนะครับผม รับรองว่าประหยัดตังค์ แล้วก็รสชาติ กลิ่นของเครื่องเทศกลิ่นของใบมะกรูดกลิ่นของข่าตะไคร้ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ลมรับประกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลมก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดนะเพราะว่าที่อเมริกาก็เนี่ยครับ แค่นี้นะฮะประมาณเกือบ150 บาทนะครับผมเนี่ยใบมะกรูดแค่นี้ครับเกือบ150 บาทเวลาลมใช้ลมก็จะแบบว่าใส่ กระป๋องแล้วก็เอาแช่ฟรีซไว้นะครับเดี๋ยวลมปิดฝานะครับ ปิดฝา อันนี้ก็จะเป็นข่านะฮะเดี๋ยวลองแกะให้ดูเนาะ นี่นะครับข่า อันนี้ก็เป็น ตะไคร้นะฮะนี่เดี๋ยวลมให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้เป็นข่านะก็หั่นเป็นแว่นๆเป็นชิ้นๆเงี้ยครับพร้อมใช้งานเราจะใช้ก็เอาแกะออกมาหย่อนใส่หม้อต้มหรือว่าอะไรก็ใช้งานได้เลยนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับผมหั่นแบบนี้ก็จะใช้งานง่ายนะฮะตัวนี้ใช้ได้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกด้วยนะครับผม พริกนี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับพริกที่นี่ก็ค่อนข้างแพงนะฮะเนี่ยเราก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะครับผม เขาก็จะคงความ เขียว ความแดง ยังแบบว่าสดอยู่เวลาจะใช้ก็เอาออกมาใส่ครกหรือว่าเอามาโขลกเอามาตำเอามาหั่นเอามาซอยเอามาสไลด์ใช้ได้ครับผม รับรองประหยัด ตังค์แน่นอนนะฮะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามหรือว่าลองเอาไปใช้กันนะครับผมยุคนี้ ประหยัดอันไหนได้ก็ต้องประหยัดครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ